ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่ สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มีเวลาว่างเฉพาะวันอาทิตย์จะมีการเปิดการเรียนการสอนคอร์สใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์จะเริ่มวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีสอนทั้งเบื้องต้นและก็ภาคพยากรณ์นะครับมีสอนเนี่ยทั้งชั้นเรียนนะครับมาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาวัดราชนัดดานะแล้วก็มีเรียนออนไลน์ก็สามารถนะครับเรียนผ่านออนไลน์ด้วยระบบ Google Meet ได้นะครับนะเราก็จะส่งลิงก์ไปให้นะครับแล้วกดก็สามารถเข้ามาฟังได้เลยนะครับนะค่าเรียนเดือนละ หนึ่งพัน บาท อาจารย์ผู้สอนนะครับก็คืออาจารย์ของผมเองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติภาคเบื้องต้นจะอยู่ที่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับภาคพยากรณ์อันนี้ต้องมีพื้นฐานนิดนึงนะครับจะอยู่ที่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนโดยตรงเลยก็คืออาจารย์ของผมนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม สี่ สอง สาม ห้า นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อกับอาจารย์ได้เลยนะครับนะเอาละเรามาเข้าเนื้อหากันชาวราศีพิจิกนะครับจะมีดาวประจำตัว นะครับก็คือดาวพระอังคารนะก็ต้องบอกว่านะครับตอนนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับตนุรักษ์ได้มีการโยกย้ายแล้วนะครับซึ่งการโยกย้ายครั้งนี้ก็นะครับไม่ค่อยจะให้คุณกับชาวราศีพิจิกเท่าไหร่นะครับอีกภพเรือนหนึ่ง นะครับในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าปัญหาอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับนะครับเรามาดูกันนะครับตนุรักษ์ของเรานะครับไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนในวันที่สิบสองไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา สองทุ่มหกนาที ตนุรักษ์ไปอยู่ในภพของมรณะก็แสดงว่าเอาละนะครับตัวเราเองอาจจะข้องแวะเกี่ยวกับในเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังในเรื่องบางเรื่องนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเรามีดาวที่เป็นดาวเจริญอริมรณะวินาศนะครับนะก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะก็ต้องดูว่าในพื้นดวงของเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับ นะอยู่ในราศีเมถุนนะครับก็จะเป็นการบอกเหตุว่าเราจะทุกข์เรื่องนั้นนะแต่แน่นอนการที่ตนุอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะครับส่งผลให้ชาวราศีนะครับพิจิกค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในกฎเกณฑ์โหรเนี่ยเวลาดาวพระอังคารตกภพมรณะเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นพินทุบาทก็คือว่ามันจะโดนสองเด้งนะครับก็อันเนี้ยต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนอรินะครับอริไปมรณะถ้ามีดาวพระอังคารเป็นกาลกินีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นด้วยนะครับเครียดเรื่องศัตรูเครียดเรื่องหนี้สินนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็คือภพเรือนเจ้ากันไปนะก็ถือว่าพระอังคารนะครับอยู่ในภพมรณะไม่ให้คุณกับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับได้ไพ่เอ่อยะ ยะ มุนาเทวีแม่น้ำซ้ายที่สองนะครับของชาวอินเดีย นะครับคือไพ่นี้ก็ต้องบอกว่านะครับเป็นไพ่ที่ ชาวราศีพิจิกอาจจะนะครับถูกคนใกล้ชิดนะครับทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเราจะสังเกตว่าตัวพระนางเองนั่งอยู่บนปลาแล้วก็มีนะครับปลาเล็กปลาน้อย นะครับ วิ่งเล่นหรืออะไรก็ว่ากันไปว่ายกันไปว่ายกันมานะแต่ทีนี้มันแสดงผลในเรือนมรณะก็แสดงว่าตัวของเราเองเนี่ยไปแบกภาระช่วยเหลือคนที่ตกได้ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องนะครับหรืออะไรก็สุดแท้แต่ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเองยุ่งยุ่งวุ่นนะครับและส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เมตตานะครับเป็นไพ่ที่จะหมดไปหรือเสียไปเนี่ยเพราะไปช่วยเหลือคนอื่นนั่นหมายความว่าถ้าตัวของคุณเองในช่วงของเดือนนี้ตัวเรายังไม่พร้อมหรือยังไงก็สุดแท้แต่นะครับก็ต้องรักตัวเองนะปฏิเสธให้เป็นนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเหลือเยอะเหลือมากไม่มีปัญหาเลยจะให้ใครอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยเพราะการช่วยเหลือทุกคนถือเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเกิดช่วยคนอื่นแล้วเราลำบากหรือเดือดร้อนก็ต้องกลับมานั่งคิดสักนิดนึงนะครับว่ามันจะยุ่งยุ่งวุ่นแล้วดาวพระอังคารอยู่ตรงนี้ถึงสิบพฤษภาเลย นะครับที่เพิ่งมีนาเองนะนะครับก็ล่อเข้าไปนะเดือนกว่าๆเหมือนกันนะ <laughs> ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะส่วนใหญ่จะเกิดจากความใจดีขี้สงสารนะครับนะคนใกล้ชิดคนสนิทนั่นแหละทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นให้ระมัดระวังไว้นะครับ เอาละนะครับต่อไป เรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระอาทิตย์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเขาเรียกว่ากัมมะ นะครับก็ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนกัมมะเดินดีนะการงานวิถีชีวิตยังอยู่ในภพของปุตตะอยู่นะครับเขาเรียกว่ากัมมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับก็ต้องบอกว่านะครับจะเข้าไปในช่วงของวันที่สิบห้าถึงสิ้นเดือนเลยเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที กัมมะก็แปลว่าการงานการทำความรับผิดชอบวิถีชีวิตปุตตะก็คือการขยายสาขา นะครับการริเริ่มพัฒนาองค์กรบริษัทอะไรก็ว่ากันไปมีไอเดียมีคอนเทนต์มีจินตนาการแล้วก็ว่ากันไปไม่ได้เสียหายอะไรตรงนี้ถือว่าดีเพราะว่าดาวมีดาวพฤหัสเนี่ยที่เป็นคู่มิตรตั้งรับอยู่นะครับสำหรับเรื่องของการงานชาวราศีนะครับพิจิกไม่มีปัญหานะครับแสดงว่าเนื้องานไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาก็คือตัวเราเองเท่านั้นเองนะครับที่อาจจะเป็นเรื่องของความเครียดนะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่มากระทบกระเทือนใจบางสิ่งบางอย่าง แต่เรื่องของการงานดี นะครับกัมมะไปอยู่ในเรือนปุตตะก็มีไอเดียจินตนาการใหม่ๆนะอันนี้ถือว่าดี เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้การงานเนี่ยนะครับดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับหรือปรังปุริเยนี่เอง นะครับ นะได้ไพ่ชันเตนย่ามหาปาภู นะครับคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกอย่างนี้นะ คืองานเนี่ยนะครับที่เราทำเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตั้งใจเต็มที่ นะอย่าคิดว่าเป็นงานเล็กงานน้อยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปให้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะให้ใส่ใจเต็มที่เพราะถ้าเกิดเราทำอะไรแบบไม่รอบคอบหรือทำอะไรแบบไม่สนใจใยดีหรือทำอะไรแบบว่าเช้าชามเย็นชามนะครับอันนี้ไม่ประสบผลสำเร็จไพ่ใบนี้เขาเรียกเป็นไพ่บอกว่าเป็นไพ่ไม่แยแส นะพอไพ่ไม่แยแสเนี่ยมาเชื่อมโยงนะครับกับไพ่เนี่ย นะกับดวงดาวเนี่ยที่ไปดีนะเพราะกรรมะไปปุตตะเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ตัวเราเองเนี่ยแหละที่เป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับต้องนะครับพลิกฟื้นกำลังจิตกำลังใจนิดนึงนะครับแล้วไอ้คำว่าเออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเนี่ย นะอันเนี้ยใช้ไม่ได้ในช่วงนี้เพราะจะเป็นการฉุดรั้งนะครับทำให้อนาคตเราในลักษณะต่างๆมีปัญหาขอให้เรากระตือรือร้นขอให้เรามี active นะครับแล้วก็หน้าที่การงานเราจะประสบสำเร็จแต่ถ้าเกิดเราทำงานแบบเช้าชามเย็นชามก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้ขอให้ตั้งใจในทำงานแบบเต็มที่นะครับแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม นะครับเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดู ดาวพระพุธกันนิดหนึ่ง ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกัน เราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จรายได้สองรายได้สาม นะ อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะ ที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังความไม่ได้ดั่งใจนะครับแน่นอนนะครับนะดาวพระพุธในช่วงของเดือนนี้ในช่วงของวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า เวลาตีสอง สิบนาทีอันนี้เดินดี ลาภะเป็นปุตตะนะครับจะเป็นช่วงที่คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับแล้วก็หมุนเงินเก่งนะครับลาภะก็แปลว่าโชคลาภนะครับปุตตะก็แปลว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ทำนะครับเงินทำทองให้ลูกน้องบุตรหลานนะครับก็ช่วยงานกันนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องของหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับนะถือว่าดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูซินะครับว่าถ้าท่านใดมีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีจร นะครับดาวเจ้าเรือนมรณะจะเข้าไปทันทีเลย นะครับเขาเรียกมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับก็ให้เรามาระวังบุตรหลานลูกหลานไอเดียจินตนาการคิดให้มันรอบคอบ นะครับเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ยคิดสักสองสามรอบนะครับจะได้ไม่มีปัญหา นะครับเวลามรณะไปอยู่ในเรือนของนะครับปุตตะแปลว่าบุตรหลานเนี่ยพึ่งพาอาศัยไม่ค่อยได้ นะครับนะต้องจี้ต้องนู่นนี่นั่นต้องคอยคุมต้องอะไรประมาณเนี้ยนะครับบางทีมันทำให้เราเสียโอกาส ทำอย่างอื่นนะถ้าเป็นการกินีนะก็ต้อง นะครับดูแลพวกบุตรหลานลูกหลานให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะทำให้เรายุ่งยุ่งได้เช่นกันนะนะครับดาวที่เป็นเจ้าเรือนสองเรือนเนี่ยภพหนึ่งดีภพหนึ่งเสียเนี่ยเราจะเช็คที่ว่าดาวเนี่ยเป็นกาลกินีหรือเปล่านะครับถ้าเป็นกาลกินีจะออกภพมรณะถ้าไม่เป็นกาลกินีจะออกภพลาภะนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริม นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงอ่านะครับ ได้ไพ่ฤาษีนะครับก็คือพูดง่ายว่าในเรื่องของเหตุผลน่ะนะครับฤาษีอย่างที่เรารู้อยู่ นะครับเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของปัญญานะครับหลักความจริง นั่นก็หมายความว่าถ้าเรานะครับคาดหวังนะครับกับลูกน้องเราต้องเลือกใช้คนให้เป็นนะครับไม่ใช่ว่าใช้คนเพราะความเกรงใจนะว่าเขาคนนั้นฝากคนนี้ฝากแต่ทำงานไม่เป็นนะครับคือไพ่ใบนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะประสบสำเร็จนะครับเกี่ยวในเรื่องของหน้าที่การงานสินค้าผลิตภัณฑ์ไอเดียจินตนาการหรืออะไรมาจากความรู้ความชำนาญ นะครับจริงๆนะครับไม่ใช่แบบฟุกนะนะครับไพ่พฤหัสบดีเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับถึงความฉลาดและบ่งบอกถึงความรู้ความสามารถนะครับนะแต่ในขณะเดียวกันถ้าท่านใดมีดาวพระพุธนะครับปีนี้เป็นกาลกินีเนี่ยนะครับคุณก็จะเจอประเภท คนที่ไม่เก่งจริง นะครับเข้ามาอะไรประมาณนี้เราก็ต้องแก้ไขนะครับนะว่าทำงานให้มันตรงสายแล้วก็สามารถทำงานให้เราได้นะครับถึงจะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโอ้โหอันนี้สุดยอดเลยการเงินก็แปลว่ารายได้เนาะการกระแสเงินสดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเขาเรียกว่าภพเรือนการลงทุน ไอเดียจินตนาการบุตรหลานแน่นอนเป็นเกษตราธิบดีอันนี้ดีอยู่แล้วครับ นะแล้วเจอกับดาวพระอาทิตย์เจอกับดาวพระพุธอันนี้ให้คุณนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทักษะที่ดีอันนี้ให้คุณเต็มที่เลยดาวคู่มิตรใหญ่จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับมีโครงการมีโปรเจกต์มีไอเดียมี จินตนาการนะครับแล้วก็พัฒนาช่องทางในการหาเงินหาทองได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งการเงินเป็นปุตตะเนี่ยนะครับลงทุนอะไรก็ออกดอกออกผลคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเงินต่อเงินนะครับนะทำธุรกิจการค้าอะไรก็ไม่ขาดทุนอันนี้ถือว่าดีนะตรงนี้ถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะดาวพระพุธนะครับย้ายไปในวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ไงให้ปังปุริเยนะครับก็คือได้ไพ่ปาราสุรามนะนะคือไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ ค่อนข้างที่จะมุทะลุดุดัน นะครับแล้วก็หุนหันพลันแล่นนั่นหมายถึงว่าจะลงทุนหรือทำอะไรให้วิเคราะห์แยกแยะให้นะครับเรียบร้อยไม่ใช่ว่าเห็นโอกาสช่องทางมาแล้วก็นะครับวัดดวงเอาข้างหน้าเนาะนะครับอาชีพบางอาชีพคือวัดดวงได้ไง นะแต่อาชีพบางอาชีพเนี่ยมันต้องอยู่ในเรื่องของเหตุและผลนะครับมีการไต่ตองมีการพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความหลงผิดนะ นะครับหลงผิดเข้าใจผิดนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับลำบากยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น พอสมควรนะเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของอารมณ์ นะครับก็เสียหายนะครับเพราะว่าขาดการไตร่ตรอง นะครับแล้วก็หุนหันพลันแล่นแล้วก็หลงผิดอันนี้เป็นจุดที่จะทำให้การเงินการทองหรือการลงทุนเรามีปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องแก้ด้วยการมีสติรอบคอบนะครับจะทำอะไรยังไงต้องอยู่ในหลักของเหตุและผลนะครับห้ามใช้อารมณ์นำทางเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเงินการทองคุณจะกระจัดกระจายล่อยหลอนะครับทำให้เสียหายได้นะครับแต่ถือว่านะครับถ้าเราทำตรงข้ามรอบคอบนู่นนี่นั่นนะครับเราก็จะประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องของการเ, เงินนะครับการลงทุนได้เป็นอย่างดีนะครับเอาดาวต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง นะครับดาวพระศุกร์ภพเรือนในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยต่างถิ่นแดนไกลกักขังจองจำนะครับอีกภพเรือนหนึ่งจะเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวัง นะครับในช่วงของวันที่สิบห้าจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราตกอรินะครับเห็นคู่เป็นศัตรู นะครับหรือมีอะไรให้ขัดขัดขวางหูขวางตากันอยู่เนืองแน่น นะครับทำอะไรยังไงก็ไม่ค่อยจะโอเคไม่ค่อยจะราบรื่นก็พูดง่ายว่าจะค่อนข้างจะอารมณ์สวิงพอสมควรนะ นะครับดาวพระศุกร์อยู่ตำแหน่งเนี้ยอันนี้ถือว่าไม่ให้คุณนะครับนะก็จะทำอะไรยังไงหรือจะรวมหุ้นกับใครอะไรยังไงดูสัญญาให้ดี นะครับทำแบบว่าให้ตรงมาตรงไปก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะแต่แน่นอนนะครับถ้าคุณทำอะไรแล้วมันขาดสตินะอย่าลืมว่าตนุรักตกมรณะนะ นะครับคู่สัญญาก็เป็นอะไรอีกนั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะเสียหายในลักษณะต่างๆได้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศ นะวินาศอริเนี่ยถ้าเป็นกาลกินีก็ยิ่งซ้ำเข้าไปใหญ่เลยนะครับความเสียหายนู่นนี่นั่นเกิดจากคู่ศัตรู นะครับนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ทำให้หนักกลายเป็นเบา นะครับปารวตี นะครับ ก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของครอบครัว นะครับนะเวลาใครมีปัญหาเรื่องคู่ครองยังไงให้นึกถึงครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้า นึกถึงคุณงามความดีนะครับที่ร่วมต่อสู้กันมาในอดีต ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวแค่หลักเดือน นะครับไม่กี่วันเดี๋ยวก็ย้ายแล้วนะครับถ้ามีอะไรยังไงช่วงนี้ก็ให้อภัยกันหรือเดินหนีหรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็ขอไปพักผ่อนนะต่างจังหวัดอยู่กับญาติอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนก็ได้นะครับนะอยู่ห่างๆกันก่อนนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า นะทำอะไรยังไงให้นึกถึงครอบครัวสถาบันครอบครัวนึกถึงลูกนึกถึงเต้าและปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่มีปัญหา นะครับไพ่มาบอกลักษณะประมาณนี้นะนะครับก็ขอให้อดทนนะนะครับหน่อยถ้ามีปัญหาอะไร นะถ้ามันจะไม่ถึงแบบทางตันกันจริงๆนะนะครับแต่ถ้าเกิดถึงทางตันจริงๆก็อันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีแต่ไพ่มาเตือนตรงนี้นะครับให้นึกถึงครอบครัวนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ นะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ สหชะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนหมู่มากแน่นอนครับย้ายไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ว นะครับหนึ่งมีนาก็ย้ายไปแล้วนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะเป็นพันธุนะครับช่วงนี้ถูกโฉลกเราต้องมีปฏิสัมพันธ์นะครับกับผู้อื่นในลักษณะต่างๆนะครับก็คือเน้นในเรื่องของ connection เน้นในเรื่องของการเข้าหานะและเข้าหาเสมือนญาติเข้าหาเสมือนคนรู้จักกันมานานอะไรประมาณนี้จะให้คุณกับดวงชะตานะก็ต้องบอกว่ามีความจริงใจลักษณะต่างๆเข้ากันเนี่ยนะจะทำให้เราเองเนี่ยประสบความสำเร็จและจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยเข้าหาคนง่าย นะ แต่การที่เราเข้าหาคนง่ายเนี่ยในขณะที่ตนุรักเราตกมรณะก็เวลาคบใครอะไรยังไงก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไปนิดหนึ่งนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีนะพิจิกนะครับ อ่า ได้ไพ่นะครับทุรคาการีก็ต้องบอกว่านะครับนะสำหรับ ชาวราศีพิจิกที่ณตอนนี้นะครับเจอเพื่อนเจอฝูงเจอ คนที่รู้จักหรือหัวหน้างานหรืออะไรก็สุดแท้แต่ นะถ้านิสัยไปด้วยกันไม่ได้นี่เลิกคบไปเลยนะ นะครับอยู่ด้วยกันแล้วไม่ให้คุณ มีแต่หักหลัง มีแต่ใส่ร้ายป้ายสีมีแต่นู่นนี่นะไม่ว่าคุณจะคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่สมัยเด็กคุณเลิกคบไปเลยนะทำไมต้องบอกอย่างนี้เพราะไพ่ทุรคากาลีเนี่ย เป็นไพ่ที่เข้าถึงยาก เรากับเขาเนี่ยคนละไลฟ์สไตล์เลย นะถ้ายังฝืนคบกันเนี่ยนะครับมันก็จะมีแต่ทำให้เรามีปัญหาบางคนเจอเพื่อนที่แบบชีวิตนี้มีแต่ดูถูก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 เราแต่พูดและดูถูกเรานะครับแต่ในยะที่สื่อเฮ้ยฉันหวังดีกับเธอนะฉันอยากให้เธอพัฒนาตัวนะนู่นนะแต่จริงๆดูถูกไปเละเทะแล้ว นะครับนะเขาเรียกว่ามีศัตรูเนี่ย นะนะครับเป็นมิตรนะครับดีกว่ามิตรเป็นมีมิตรเป็นศัตรูนะนะครับก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เหมือนเป็นทางตันเนาะ นะครับนะเวลาจะคบใครอะไรยังไงเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะตอนนี้ตัวเราเองเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะคนจ้องเอาเปรียบอยู่แล้ว นะแล้วพอไพ่ได้ไพ่ทุรคาการีเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสนิทสนม นะแต่ในเมื่อมันได้ไพ่ที่ไม่ค่อยดีนั่นก็หมายถึงว่าจะคบใครอะไรยังไงนะครับต้องเลือกให้ดีนะเพราะหนึ่งในการดำเนินชีวิตนะก็คือ มงคลสามสิบแปดประการเนี่ยหนึ่งในนั้นคือการคบเพื่อน นะครับคบเพื่อนที่ดีก็นำสิ่งดีๆมาให้พบเพื่อนที่เสียก็มีแต่ชีวิตนะตกต่ำแน่นอนนะครับถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่มีมิตรหรือมีสังคมนะครับที่คอยจ้องแต่ทำร้ายกันอะไรกันก็อย่าไปมีซะดีกว่านะสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้แล้ว ยังตัดสินใจไม่ได้อาจารย์ตัดสินใจให้เรียบร้อยนะ <laughs> ก็อย่าไปคบเลยถ้าได้เพื่อนไม่ดีนะคนดีมีอีกเยอะนะครับนะประมาณนี้แล้วกัน นะอ่ะต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ นะครับนะแน่นอนครับพันธุเนี่ยตกอริเนี่ยแน่นอนยังคงมีปัญหาพอสมควรก็ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนนี้เป็นช่วงที่เปราะบางในสถานการณ์ครอบครัวพอสมควรอย่าลืมนะคู่ครอง ตกอริมีปัญหาแล้วพันธุตกอริอีกแล้วนั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงที่เปราะบางที่สุดที่จะทำให้สถาบันครอบครัวนะครับมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่ครองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจ ของคนที่บ้านญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับวงศาคณาญาติเขาเรียกเป็นช่วงที่เปราะบางที่สุดนะครับถ้าเรารู้สึกหัวร้อนถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะก็หลีกหลีกเลี่ยงอย่าเพิ่งปะทะอย่าเพิ่งใช้วาจาอย่าใช้คารมที่มันเชื่อเฉือนกันเพราะมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีบาดแผลอยู่ในใจเพราะยังไงก็สุดแท้แต่สถาบันครอบครัวเปราะบางที่สุดพูดอะไรไปนะมันฝังกันไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่เหมือนคนอื่นไงคนอื่นเรายังเลิกคบได้นะ แต่ญาติพี่น้องคนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับมันมีแต่ลังทำให้แบบ เป็นแผลที่อยู่ในใจอ่ะอันนี้ไม่คุ้มนะเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับ ไพ่ได้ไพ่พระศรีวิษณุนะนะครับนะส่วนใหญ่แล้วถ้ามีปัญหาหรือนู่นนี่นั่นอะไรกันก็แล้วแต่ นะครับนะคือไพ่ศรีวิษณุเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่งมี บ่งบอกถึงความสมบูรณ์นะครับแล้วก็บ่งบอกถึงความสง่างามนะครับในลักษณะต่างๆนั่นก็หมายความว่าปัญหาส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคู่มีปัญหาเกิดจากการคาดหวังว่าคนที่เราอยู่ด้วยนั้น นะครับควรจะดีกว่านี้หรือน่าจะดีกว่านี้หรือน่าจะทำให้วิถีชีวิตนู่นนี่นั่นดีกว่านี้คือตอนนี้ปัญหาหลักๆเลยสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยคืออยู่กับคู่ครอง แล้วมันไม่มีอนาคต เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ นะครับนั่นก็หมายถึงว่าคุณก็ต้องไปปรับจูนกันนะว่าถ้าเราจะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นคู่กันนู่นนี่นั่น นะลองดูซิอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกนะครับถ้าเราตัดในเรื่องของมือที่สามไปนะก็เป็นเรื่องของการหาเงินหาทองแล้วนะครับบางคนหา เงินอีกคนนึงใช้เงินนะไม่ทำงานไม่หางานหาการบางคนไม่มีอนาคตบางคนอยู่ไปอะไรประมาณนี้มันเป็นปัญหาจุกจิกบางคนพ่อแม่ไม่ชอบ นะพ่อแม่ไม่ชอบส่วนใหญ่ก็แน่นอนครับต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่นะครับไม่ถูกจริตกันสักอย่างนั่นแหละนะถ้าแก้ได้อะไรได้ก็นะครับทำ นะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกถึงว่าเป็นการที่อยากจะให้คู่ครองนะครับดีกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็น่าเห็นใจนะก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ นะครับนะคบใครอยู่กับใครมันก็อยากจะมีอนาคตที่ดีเนาะบางทีอยู่กับคนที่ไม่ใช่มันก็จะเสียเวลาไปตลอดทั้งชีวิตนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกคิดเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะก็ต้องบอกว่านะครับอย่างที่ผมเปิดไปแล้วเนี่ยได้ไพ่ใบเนี้ย เขาบอกไพ่ให้นึกถึงครอบครัว ยังไงก็นึกถึงครอบครัวให้มากๆนะครับนะอ่ะประมาณนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็สามารถติดต่อกับอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอาจารย์ของอาจารย์เองได้เลยนะครับนะเอาล่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ